โยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาเดินเซเดินเซ เดินเซเลยครับเดินเซ แต่ไม่ยอมนอนเพราะพวกกูนั้นจะโคตรยุ่ง yeah ถ้าอย่างแปลก on the track energy พวกกูนั้นก็โคตรพุ่ง ก้มไปยาวๆไม่ต้องถามตอนพี่สิบตอน the shit make it hit on the floor ไม่ต้องคิดตอนพี่วิปเพลงพี่ hit cause I'm rich มากับเพชรแมชโต สองร้อยล้านไปกับวิบวับวิบวับก็ไม่นิดเอาอีกนิดครับนิดครับ วี ไอ พี อยู่ในกลุ่มลับพี่มีไม่มากแค่จีราแปลว่าโยกซ้ายโยกขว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 าเดินเซ เดินเซ เดินเซเลยครับเดินเซ เดินเซ เดินเซ เดินเซเลยครับเดินเซ ยืดอก ยืดอกยืดอกดิคะยืดอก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 
ไอออมเขาให้ยืดอก
ยืดอกดิคะยืดอก
ยืดพุงทำไมไอออม
ก้มต่ำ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 สิจ๊ะก้มต่ำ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 สิจ๊ะก้มต่ำต่ำกว่านี้
หูพี่ไม่ดี นี่ก็ไม่ได้ดูแต่ถ้าหูของพี่ยังดีก็อาจจะมีให้พี่ได้ดู หูพี่ไม่ดี นี่ก็ไม่ได้ดูแต่ถ้าหูของพี่ยังดีก็อาจจะมีให้พี่ได้ดู
อ่าปรบมือดังๆให้ขวัญและกำลังใจเด็กๆหน่อยครับผมอ่าเด็กๆก็ค่อยเดินมาข้างหน้าอ่าเชิญครับพวงมาลัยมาครับคุณพ่อคุณแม่ อ้าวเดินก้าวขึ้นไปข้างหน้าลูกอ่าก้าวขึ้นไปข้างหน้าอ่าใกล้ๆใกล้ๆเอามือจับขึ้นมาใส่คอก็ได้อ่าคุณชอนโอ้ยเบนเวลาเคลียร์พวงมาลัยด้านบนสักครู่หนึ่ง อ่าขอเวลาเคลียร์พวงมาลัยสักครู่หนึ่งครับอ่าจะได้ทำการบันทึกเอาไว้ นะครับก็ต้องขอขอบคุณคณะ คุณครูในกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาหนองสโหน นะเมื่อช่วงบ่ายๆเย็นก็มีคณะคุณครูจากโรงเรียนบ้านหนองม่วงนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณครูยลดาเพชรอาบ นะคุณครูสุนิสามามีสุขนะครับแล้วก็คณะของท่านมาช่วยแต่งหน้าช่วงเย็นๆนี้ก็เห็นคณะคุณครูจากโรงเรียนบ้านหนองไก่ต่อนะครับมาร่วมด้วยช่วยกันจำหน่ายพวงมาลัยก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงพวงมาลัยเคลียร์แล้วเรียบร้อยแล้วหรือยัง นักแสดงชุดที่สองขึ้นสู่เวที ลูกใครหลานใครละแม่ดูเอาสิครับคนแรก ที่แรกมันดำกว่านี้นี่หว่าพอโดนแสงไฟเข้าไปแลดูข่าวครับข้าวฟ่างน้องจริงๆอุ๋มอิ๋มโอ้โหน้องกันมาแล้วตัวชะกาจชะกันโอ้โหทั้งนั้นเลยครับชุดนี้ถ้าเกิดเต้นเหมือนซ้อมนะครับรับรองครับถูกใจบรรดาแม่ยกอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นพวงมาลัยอย่าให้ ขาดสายอย่างยังไม่หมดยังไม่หมดอ้าว ขึ้นมา คนไหนคุณครูเรียกชื่อนะครับลูกโบกมือทักทายสวัสดี คุณพ่อคุณแม่ด้วย นะคุณพ่อคุณแม่จะได้จำได้ว่านี่ลูกของเราว่าโดนแสงสีเสียงเข้าไปแล้วสวยสดงดงามอีกคนหนึ่งก็จะถูกจะเพลงก็ขอให้แดงเขาไว้ก่อนอีกคนหนึ่งก็เขียวมาชักเขียวเชียร์ อ่าคนแรกเด็กหญิงอลิสาโชระเวกจริงๆอลิสาโชระเวกคนไหนลูกเออแม่ภาวนาบัวสองสี่จะได้รู้ว่าลูกอยู่นี่คนที่สองนัทนิชาสุดนาลาว นัทนิชาสุดนาลาวน้องดีไซน์เปล่าลูก หนูนามสกุลอะไรลูกสุดนาลาวไม่ใช่เหรอลูกเออลูกผู้ใหญ่ตายแล้วไม่รู้จักนามสกุลตัวเอง นะ สามเด็กหญิงสุกัญญามนคามน้องกันนี่เอล สี่จี หนึ่งธิดาแม้จิตลูกครูเจี๊ยบเอาละครับจากที่ดำๆวันนี้แลขึ้นไฟครับอ่าต่อไปพิชายามาลาย พิชายามาลายนี่คนที่เอวสุดยอดจับตาดูให้ดีครับต่อไปเด็กหญิงประดับเพชรกินซ้อนนี่ลูกอีเพิงต่อไป พรณภาจันเทศอุ๋มเอ๋มต่อไปพัชรพรเสือวง อาจิราภาเกิดสาย ต่อไปเด็กหญิงสุพิชยาพานิช เด็กหญิงมนทิตามาลาย มนทิตามาลาย มนทิตามาลายโอเคน้องหญิงต่อไปเด็กหญิงวัชรมนเย็นสนออ่ะโอเค พร้อมหรือยังกับผลงานเพลงโยกย้ายสายสะโพกพร้อมแล้ว music มา จับตามองเตรียมกล้องขึ้นมาครับผู้ปกครองครับชุดนี้ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนครับพร้อมแล้ว music ที่บอกแล้วครับเอาแล้วครับเวทีสะเทือนครับเป็นไงครับถึงหนูจะเล็กแต่หนูก็เด็ดนะคะโอ้โหเขย่าเข้าไปครับลูกนี้ ไม่เป็นไรครับเอวพ่อแม่ให้มาฟรีครับลูกสายเข้าโอ้โหดูเป็นไงคนนี้มาแรงจริงๆโอ้โห เอา โอ้โหเวทีสนั่นเลยครับจะกูย้ายขึ้นมาอยู่ข้างบนดีกว่า
เด้งหน้าเด้งหลังก็ดับกันหน่อย วันนี้มามันกันให้เกินร้อย ไม่ต้องเกรงใจเรามาปลดปล่อย เอาโยกกันหน่อยอร่อยอารมณ์
โป๊ะตึงโป๊ะตึงโป๊ะตึงโป๊ะโอ้โหน้องกันแม่ต่อยยิงเลยน้องกัน ปั๊บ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 โป๊ะตึงโป๊ะตึงโป๊ะตึงโป๊ะโป๊ะตึงโป๊ะตึงโป๊ะตึงโป๊ะ โอ้โห
ชมพู่เชอรี่ใหญ่เอามามามาโยกย้ายกันหน่อยเจดาเฮียอาพี่จ้อยลุงตาป้าน้อยเอามาโยกกันแล้วเอามาโยกกันค่ะ
แม่
ขาโยกขาเด้งขาเด้งเอามาเด้งเด้งเด้งเอามาเด้งเด้งเด้งงัดมาท่าเต้นเก่งๆอย่าทำหน้าเซ็งเอามาโยกกันเร็วเอามาโยกกันค่ะ โป๊ะเช อะโป๊ะเช อะโป๊ะเชโป๊ะเช โยกอ้าวโยกย้ายโยกย้ายโยกย้ายซ้ายสะโพกโยกย้ายโยกย้ายโยกย้ายซ้ายสะโพกโยกโยกโยก โยกโยกโยก เด้งหน้าเด้งหลังกระดับกันหน่อย วันนี้มามันกันให้เกินร้อย ไม่ต้องเกรงใจเรามาปลดปล่อย เอาโยกกันหน่อยอร่อยอารมณ์ ซ้ายโค้งซ้ายสะโพก พาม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 
โป๊ะตึงโป๊ะตึงโป๊ะตึงโป๊ะโป๊ะตึงโป๊ะตึงโป๊ะตึงโป๊ะ
พาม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 
เฮ้ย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 โอ้โห ลูกใครหลานใครละแม่ดูเอานะจ๊ะว่าเอวได้แม่ได้พ่อใครมาบ้าง โอ้ดูน้องกันดีครับโอ้โห
โยกย้ายซ้ายสะโพกโยกย้ายโยกย้ายโยกย้ายซ้ายสะโพกโยกโยกโยก โยกโยกโยก
อ่าโดดอยู่ข้างบนนะลูกอย่าโดดลงมาข้างล่างนะลูก
เด้งหน้าเด้งหลังกระดับกันหน่อย วันนี้มามันกันให้เกินร้อย
โอ้ออมสินสุดยอดลูกออมสินเอาไหมเออ
หน่อยอร่อย
พอดีเต็มที่ลูกพอดีที่เพลงมาถ่ายรูปอยู่ลูก บึ้ดจำบึ้ดบึ้ดจำบึ้ดจำบึ้ดจำบึ้ด บึ้ดจำบึ้ดจำบึ้ดจำบึ้ดดูออมสินครับโอ้โหใส่อย่างเดียวเลยครับโอ้โห โอ้โห อ่า ยืน action ไว้ลูกให้พ่อให้แม่ได้ถ่ายรูปก่อนอ่ะเสร็จแล้วเดินขึ้นมาข้างหน้าลูกเดินขึ้นมาข้างหน้าพ่อแม่อยู่ไหนพวงมาลัยจ้าอ่าค่อยๆก้มลูกค่อยๆก้มอ่า ขอบคุณครับผู้ปกครองทุกๆท่านบอกแล้วครับ เอล ซี จี ครับชุดนี้ เต้นดีทุกคนเลยน้องพอดีพอใจน้องอมอิมเนี่ยน้องออมสิน อ่าเต้นดีทุกคนเลย อ่าน้องการน้องข้าวฟ่างน้องดีไซน์ อ่าช่วยกันช่วยกันครับขอบคุณผู้ปกครองครับวันนี้ถึงแม้จะเกิดวิกฤตกับโรคใบนี้แต่พี่น้องบ้านน้ำคุ้งนั้นไม่เคย ทอดทิ้งโรงเรียนนะครับมีน้ำใจให้กับโรงเรียนการแสดงวันนี้ก็นะครับเพื่อเปิดโอกาสให้เด็กหนูน้องๆได้แสดงความสามารถนะรายได้หักค่าใช้จ่ายแล้วก็นำไว้เป็นทุนให้กับโรงเรียนในการพัฒนาการศึกษานะครับต่อยอดพัฒนาลูกหลานของท่านเข้าไป ใครให้เงินนั้นเดี๋ยวต้องแบ่งกับคุณครูด้วยลูกใครได้เงินต้องแบ่งคุณครูเรานับเฉพาะพวงมาลัยนับเฉพาะพวงมาลัยอุ้มบีโมถ่ายรูปก่อน อ่ายังรออยู่จ้ายังรอพวงมาลัยอยู่ อ่าเด็กๆเพิ่งอย่าเพิ่งหยิบลูกอย่าเพิ่งหยิบตรงใจเย็นๆครับอย่าเพิ่งครับให้เขาดูก่อนให้คุณครูตรวจตาพวงมาลัยให้เรียบร้อยก่อน ถือพวงมาลัยไว้ครับอย่าเพิ่งหยิบไปสุ่มสี่สุ่มห้าสุ่มแปด อ่าของวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับขุนแผนเมืองกาญด้วยคุณพี่อภิเชษฐ์นะครับเกตชื่นวันนี้มาถ่ายทำวิดีโอมาไลฟ์สดมาถ่ายรูปนิ่งถ่ายรูปเคลื่อนไหวลง YouTube ผู้ปกครองก็ฝากกด ไลค์กดแชร์กด subscribe นะกดหัวใจให้ก็ได้ครับเพราะว่าเจ้าของกล้องนั้นเป็น พ่อไม้ครับวันนี้มาตามหาวันทองอยู่ ขุนแผน อะไรจัดซีหาครับน้องดีไซน์เก่งมากลูกปีนี้เต้นปี จริงจังเป็นปีแรกนะทุกปีจะมาขึ้นมาเต้นกับพี่อยู่นะครับน้องดีไซน์ ผู้จัดการกล้วยนั้นทุ่ม สุดตัวเลย อ้าว อ้าวเสร็จเคลียร์เรียบร้อยนะคุณพี่อ้าวเสร็จแล้วปหนึ่งลูกคุณหนูกำลังห้าวเลยครับลูกคุณหนูนี่กำลังห้าวเลยครับอ้าวขึ้นไปลูกขึ้นไป อ่าขึ้นไปดียืนตามระยะตามการนัดหมาย ไอ้ตูนให้เต็มที่นะไอ้ตูนอ่า โหไอ้โชคเรียนหนังสือไม่รู้เรื่องแต่จะเต้นครับวันนี้เต้นรู้เรื่องครับไอ้โชคดูข้าวหอมดูหมื่นจงนี่ลินลดานี่สุดยอดครับ และดูไอ้อ้วนลำปั๊มยากนี่ดูไอ้กายนี่ครับไอ้กายนี่สุดยอดครับ อ่า โชคขยับมาทางนี้ที่โชค อ้าวนักแสดงชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับเด็กชายจิรพัฒน์เสือสกลน้องบอมแบม สองเด็กชายธีรติบุญดาเลิศเจ้ากาย ให้ยกมือมาให้ยิ้มให้กายเออ เด็กชายธีรนนท์วงคมีน้องไม้ เด็กชายวรชาติสิงห์ชำนาญ เด็กชายสุปกรณ์เพตานี่เจ้าตูนเด็กหญิงลีลดาหมื่นจงน้องข้าวหอมนี่ เอล ซี จี ครับเด็กหญิงไอรีนสามสายนี่ก็ เอล ซี จี เหมือนกันครับเด็กชายทเนศพลวิเชียรศรี เอาน้องโชคลูกแม่เอ๋ววัวยาง เด็กชายพักขทรทาเล็กนี่เพิ่งผ่าตัดไส้ติ่งมามันมาเรียนหนังสือบอก เรียนไม่ได้เจ็บไส้ครับแต่เต้นเต้นได้ผมต้องงึดกับมันเหมือนกัน เด็กชายชัยวัฒน์เขื่อนม่านอ่านี่เพิ่งมาใหม่ อ่ามาในผลงานเพลง บอกงึดจักเม็ดครับของตั๊กกระแตนชนลดาฝึกซ้อมโดยคุณครูหนู ศิริรัตน์เอกชัยรุ่งโรจน์คุณครูวัยใกล้เกษียณคอยดูเดี๋ยวคอยดูคุณหนูเต้นข้างล่างครับจับตาดูดีพร้อมแล้ว music มา อ่ะ อ่าช่วงนี้ไลฟ์สดนะครับอ่าเต็มที่แล้ว เอาแล้วครับดูไอ้กาย เฮ้ยอ่าว่าไงดูไอรีน ดูลินลดา ดูไอตูน ขอบคุณครับทีมงานขุนแผนเมืองกาญครับวันนี้มาไลฟ์สดการแสดงของนักเรียนโรงเรียนบ้านน้ำคลุ้งของเราให้เผยแพร่ไปทั่วโลก
หลายจนสิตายแทนได้บอกเคยเฮ็ดให้เสียใจบอกเคยเฮ็ดให้เจ็บช้ำแล้วเป็นหยังคนที่บอกว่าฮัก
ยังแรงได้อีกยังแรงได้อีก
ใจดำกระทำใจน้องคัก เลิกกันไปบ่เท่าใดก็มีไม่น้องเลี้ยวเห็นย่ำใดมันต่ำใจตักตัก
แม่มันเบากันตอนซ้อมหรือเปล่าเอาอีก
แล้วหรือยังน้องสิยอมจมปลักใช้ชีวิตโสดให้มันคักคัก โลดแล้ว กาแค่ผู้ชายหลายใจพบผู้หญิงหลายคนน้องบ่สนของพ่อจนนี้ สิไปทางใดก็ไปน้องบ่ได้สนใจของจังสิหาอยู่ใจก็มี ตั้งแต่มือที่อายทิมป่าน้องก็อยากบอกว่าน้องสำบายใจดี ก็แค่ผู้ชายตัวตัวหลายใจแบบนี้ โอ้ บ่เงือจากมือ
งืดจากเม็ด เต็มที่ลูกเต็มที่
มือที่เขาทิมป่าบ่ต้องมาขอคืนดีหัวใจดวงนี้มันจืดแล้ว
โอ้โหดูไอ้บอมเต้นครับ
เชิญไปหาคนไม่น้องบ่ได้อยากเป็นควาย
อ่าดูไอ้กายครับน้องกายสุดยอด
ไปใส่ทางใดก็ไป บ่ต้องมาขอร้องขอความเห็นใจจากน้องให้ไอ้กลับคืนไปซักไป บ่อยากเว้ากับคนใจร้ายคนบ่จริงใจมันเสียเวลา ก็แค่ผู้ชายหลายใจพบผู้หญิงหลายคนน้องบ่สนของพ่อสนี สิไปทางใดก็ไปน้องบ่ได้สนใจของจังสิหาอยู่ใจก็มี ตั้งแต่เมื่อที่ไอ้ทิมป่ น้องก็อยากบอกว่าน้องสำบายใจดี ก็แค่ผู้ชายตัวตัวหลายใจแบบนี้ โอ้ยบ่งึดรักเม็ด
เต็มที่เอาแล้วครับจับจังหวะได้แล้วตายเต็มที่ตายตายตายไอ้กายสู้เขาไอ้กายสู้เขาสู้เขากาย
บ่อยากเว้ากับคนใจร้ายคนบ่จริงใจมันเสียเวลา ถ้าแค่ผู้ชายหลายใจโอ้ผู้หญิงหลายคนน้องบ่สนของพอสำนี สิไปทางใดก็ไปน้องบ่ได้สนใจของจังสิหาอยู่ไสก็มี เมื่อที่อายทิมป่าน้องก็อยากบอกว่าน้องสำบายใจดี ก็แค่ผู้ชายตัวตัวหลายใจแบบนี้ โอ้ยก็แค่ผู้ชายหลายใจพวกผู้หญิงหลายคนน้องบ่สนของพอสำนี สิไปทางใดก็ไปน้องบ่ได้สนใจของจังสิหาอยู่ไสก็มี ตั้งแต่มือที่อายทิมป่าน้องก็อยากบอกว่าน้องสำบายใจดี ก็แค่ผู้ชายตัวตัวหลายใจแบบนี้ โอ้ยบ่งึดรักเม็ด
โอ้โหลินลดาว่าไงครับโอ้โหอย่ายอมแพ้ลูกไก่ตบแล้วมีเท่าไรใส่น้องกายใส่เต็มที่หมุนเต็มที่ลูกเอวเพชรไม่ต้องกลัวครับพรุ่งนี้วงเรียนหยุดแล้ว ครูหนูลุ้นแต่คนอื่นแหละไม่ลุ้นลูกโชคบ้างเลย อ้าวลูกก้าวขึ้นไปข้างหน้าลูกคุณพ่อคุณแม่เรียนเชิญครับเชิญครับด้านหน้าครับด้านหน้า ไอ้จอยแห่งทุ่งหมาเมินเป็นไงลูกเมื่อยไหมลูกฮะ อ่าเรียนเชิญครับขอบคุณท่านผู้ปกครอง อ่าขอบคุณผู้ปกครองทุกๆท่านเลยถือว่าให้การสนับสนุนกับลูกหลานของเราอ่า ไฟเข้าไม่เป็นไรครับไฟและแมลงแม่ นี่ ไอเอิร์ธเสียวไส้หลุดเหลือเกินครับวันนี้ แม่ตายมาไหมเอิร์ธยายตายยายตายปากแดงมาไหม มาไหมยายตายวันนี้ ไม่เห็นอ๋อมาเหรอเออ ลูกชายยายตายยายตายดูแลอยู่ ว่าแล้วไอเอิร์ธรู้มากเหมือนใครเหมือนยายตายนี่เอง ครูครับผมเรียนไม่ได้ครับผมพาตัดไส้ติ่งมาครับแต่ซ้อมเต้นมันซ้อมได้ครับ ผมแล้วก็งึดกับมันเหมือนกันลูกโชคโอ้นี่เมนูรักและเอ็นดูดังดวงใจ ปีหน้าครูหนูก็จะเอาไอ้โชคขึ้นไปให้ผมแล้วผมก็คงจะปวดกระบาลเหมือนเดิม เออ ไอ้กาย กายลูก คนไหน เอาเป็นพวงเลยกายอ๋อไอไอบอมเบย์อ้าวคุณครูครับช่วยดูพวงมาลัยนิดนึงครับคุณครู พ่อแม่จะถ่ายรูปถ่ายรูปได้นะครับอ่าอ่าเดี๋ยวให้คุณครูได้ดูพวงมาลัยเรียบร้อยก่อนตรวจตาเรื่องของพวงมาลัยเพราะว่าใครพวงมาลัยเยอะในแต่ละชุดก็จะได้พัดลมไป ที่สองก็จะได้กระติกน้ำนะครับเงินเราไม่นับเรานับแต่พวงมาลัยนะครับก็แจ้งให้ทราบ นะครับขอบคุณอภิเชษฐ์ด้วยนะครับหรือว่าในนามปากกาของขุนแผนเมืองกาญ ครับที่คอยตีแผ่นะครับเรื่องราวและวัฒนธรรมดีๆในประเพณีของอำเภอเลาขวัญของเราโดยเฉพาะพื้นที่ตำบลหนองสโหน นะก็สนใจก็ติดต่อคุณพี่อภิเชษฐ์ได้นะครับมีงานบุญงานประเพณีต่างๆต้องการถ่ายรูปถ่ายภาพนะครับเพื่อลง ยูทูบนะครับติดต่อได้ครับคุณพี่อภิเชษฐ์นะครับหรือว่าขุนแผนเมืองกาญนะครับผู้อำนวยการสำนักข่าวหนังสือพิมพ์นะครับสยามอินเตอร์นิวนะครับศูนย์ข่าวอำเภอเลาขวัญวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปีที่ท่านได้มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับเจ้าหน้าที่พวงมาลัยพร้อมแล้วหรือยัง เชิญนักแสดงชุดที่สี่ครับชั้นป สอง ขึ้นสู่เวที เชิญลูกชั้นป สอง ขึ้นสู่เวที ขึ้นประจำหน้าที่ตัวเองขึ้นมาคนแรกแล้วประจำหน้าที่ตัวเอง ตรงไหน แถวหลังขึ้นข้างบนลูกน้องยุน้องยุขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนข้างบนขึ้นบนนี้อ่ากาฟิวขึ้นข้างบนอ่าโอเคน้องเติ้ลขึ้นข้างบน ขึ้นข้างบนอ่าโอเค ยุขึ้นข้างบน อ่ายืนสลับฟันปลาให้เห็นครับขึ้นมาแล้ว นี่การแสดงชุดที่ น้องดีมน้องดีมขยับไปนิดนึงครับน้องดีมอ่าน้องกะละแม น้องน็อตอ่าขยับไปอีกครับน้องดีมขยับไปอีก อ่าน้องยุเธอไปอีกครับขยับไปอีกกึ่งกลางเวทีขยับไปอีกขยับไปอีกน้องเติ้ลขยับไปอีกครับ อ่าขยับนี้อ่านักแสดงประกอบไปด้วย เด็กชายปฏิภาณพรหมรัตน์ เจ้าแบงไหวงามดีลูกเด็กชายปฏิภาณพรหมรัตน์นี่เลขา เด็กหญิงธาราทิพย์ทองเข่งนี่นิ่งเงียบเฉียบขาดนะครับเด็กชายนนทกรร้อยมี เด็กหญิงมีนาพรหมทา เด็กชายอนุพลเท้าลา นี่เจ้าดีมน่าจับตามองครับเด็กหญิงกาละแม นี่จีรนุชเมืองแกเด็กชายมนภัสมาลายเจ้านอตและเด็กหญิงสุพิศลาคชสิงห์โอ้โห ตอนมาเรียนไม่คิ้วไม่งามแบบนี้ลูก และข้างหลังหลวงพ่อสิทธิ์เสาหลินครับเด็กชายปนุวัฒน์โพสีทอง อ่าเด็กชายสรวิทย์ม่วงโพ อ่านี่แนะนำน้าไปแล้วก็ไปก็แนะนำหลานครับอ่าเด็กชายธวัชชัยยอดจำรูน พร้อมแล้วกับ การแสดงในผลงานเพลง แอลลั่นปัดครับของชั้นป สอง ครับอ่าพร้อมแล้วเชิญ music ครับต้องขอขอบคุณคุณน้ำมีชนะหรือว่านิดมีชนะด้วยครับที่มาช่วยฝึกซ้อม มันมาฝึกซ้อมหรือแอบมาเล่นโทรศัพท์ก็ไม่รู้เห็นมาเล่นโทรศัพท์ตลอดเลย พร้อมแล้วเชิญ music มาครับแอลลั่นปัดครับเต็มที่ลูก อย่าให้เสียชื่อครับ อ่ากาฟิลสุดยอด มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดครับลูกอ่าสุดยอดโอ้โหเก่งมากน้องเกสสวยงามลูกแม่อ้อพวงมาลัยอย่าลืมนะจ๊ะแม่อ้อ จีรนุชเมืองแก สุดยอดครับอนุพลเท้ารามีนาพรมทาลูกน้ำลูก โอ้โห
ได้ยินเสียงดังบึ้มบึ้ม
เออเอวกระบึม
แอวกะกึก อยากบรรเลง
ได้แค่นี้เหรอให้แรงกว่านี้ลูก
อาการเป็นจังอยากเด้งเส้นแอวเข่ง
ดูเอวดูเอวแม่
แล้วเรา
เต็มที่ลูก
บอกเข้าใจคือการ
ใจคือการ
จักว่าแอวคอยเป็นหยัง
เออ
หรือว่าเป็นน้ำเส้นจังย้อนค่อยต่ำแต่ปีก่อ
มาแล้วเอวมาเอวมาเอวมา
น แอวลัน
ลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดแอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด
เสียงแอวมันลัน
แอวมาลันเนอร์เต็มที่ลูก
เสียงดัง
นนทกรปัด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 
แอวลัน
ปัดลั่นปัดลั่นปัดแอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด
เสียงแอวมันลัน
ที่แอวมาลัน
เสียงดัง
เสียงดัง
ดังปัด
ปัดปัดปัด
ปัด ก็อยากสิไปหาหมอ
น้องแบงเต็มที่หน่อยน้องแบง
มีบ่น้อย
หลุดสามลูกสุดยอดน้องเติ้ล
อาการจะทุเลา
อ่าดีมากกาฟิวลูกน้องยุสุดยอด
เพื่อมันเศร้า เดาตามเสียง
อ้าวสวยไม่สวยให้ดูที่มือ เฮ้ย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  สุดยอดน้องอ่ะ ยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อย โอ้ เต็มที่ลูกเอวสุดยอดไอ้น็อตไอ้น็อตจะยอมแพ้ไอ้ดีมไอ้ดีมสุดยอดไอ้นนท์ไอ้แบงค์นี่ดูดู น้องกาฟิวน้องเติ้ลสุดยอดครับโอ้โห ใส่ลูกใส่แล้ว สุดยอดครับ เออ น้องออมเต็มที่หน่อยลูกน้องออม
ได้ยินเสียงดังตึมบึมแอวกระทึก
แอว ร้อนหน่อยร้อนหน่อยไอ้น็อตร้อนหน่อย
อยากบรรเล ง อาการเป็นจังอยากเด้ง
โอ้โหกาฟิลนี่สุดยอดเลย
เส้นแอวเข่ง แล้วเรา
โยกหน่อยโยกหน่อย
บอกเข้าใจคือกันจักว่าแอวคอยเป็นหยัง หรือว่าเป็นน้ำเป็นจัง
เออ
ย้อนค่อยตาม
ไอโยเต็มที่โย
แต่ปีก่อน แอวลันปัดลันปัดลัน
ลันปัดลันปัดลันปัด
แอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน
แอลลันปัดลันปัดลันปัด มันลัน
เสียงดัง ดังปัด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  แอวลันปัดลันปัดลัน
ลันปัดลันปัดลันปัดแอลลันปัดลันโอ้โหสามคนข้างหลังครับเน้นๆครับ
แอวลันปัดลันปัดลันปัด เสียงแอวมันลัน
เออ
เสียงดัง
โอ้โห ไอ้ดีมเต็มที่หน่อย
ดังปัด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  ก็อยากสิไป หาหมอ มีบ่นอยาแก้เส้นเดา เพื่ออาการจะทุเลา เพื่อมันเศร้า เดาตามเสียงเพลงได้ยินเสียงเพลงจังหวัด
มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดลูกอ่าช่วงท้ายแล้วลูกมีเท่าไหร่ใส่ให้หมด
ใด เดาใจ จนแอวลัน
ปัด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  ค้างไว้ก่อนลูกค้างไว้แบงค์ แบงค์แอลลั่นปัดแบงค์แอลลั่นปัดลั่นปัดปัดปัดโอ้โหไม่เหมือนตอนซ้อมเลยมึงฮะเอ้ยไอ้น็อต แอลลั่นปัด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 นี่ไอ้ดีมแอลลั่นปัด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 นี่ มันต้องอย่างงี้ อ่าเชิญครับลูกอ่า เชิญลูกสามคนเต้นกันเยี่ยมยอดมาลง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 มา รับพวงมาลัยครับต้องขอบคุณคุณน้ำด้วยนะครับที่มาช่วยเติมท่าให้โอ้โห อย่าลืมนะลูกก่อนกลับบ้านเปลี่ยนชุดเสื้อผ้าไว้ก่อนนะลูกปสองขอบคุณพ่อแม่ขอบคุณ พี่น้องทุกท่านทุกคนเลยครับก็สนุกสนานกันไป อ่าน้องกาฟิลนี่ผิวมากเลยแม่บวชเนนด้วยนะครับ ถ้าไม่ได้แม่เก่งมากลูกเก่งมาก อ่ายิ้มถ่ายรูปถ่ายรูปก่อน ขอบคุณท่านผู้ปกครอง สนับสนุนเป็นพวงมาลัยแม่ไก่เห็นลูกดีมเต้นแล้วไม่รู้ว่ามันไปเอามาจากไหน แม่ก็ไม่เล่นอะไรนอกจากหวย พ่อก็ไม่ทำอะไรไม่รู้ว่าลูกเอวดีมาจากไหน อ่าใจเย็นๆลูกอ่ะถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน มาด้านหน้านี่ก่อนลูกถ่ายรูปก่อนอ่ะน้ากับหลานติดๆกันเลยเออมึงสองคนนะเออน่ะน้ากับหลานครับอยู่ห้องเดียวกันครับ ไอ้เติ้ลนี่บอกทีแรกไม่เต้นครับวันแรกนี่ร้องไห้เลยครับบอกเสียชื่อแม่หมดแม่นางลำโอ้ โหบอกวันที่สองมาฉายแสงครับเต็มที่เลยครับอ่ะแม่เมย์บันทึกภาพเต็มที่หรือยังอ่ะเสร็จแล้วเรียนเชิญครับคุณครู พวงมาลัยอย่าเพิ่งส่งให้ใครลูกพวงมาลัยอย่าเพิ่งส่งให้ใคร กาฟิลคุณแม่มา